สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้า มื้อนี้มากินอาหารเที่ยงจ้าได้ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นหมูก๋วยเตี๋ยวน่องไก่จ้า ได้ผักแกล้มแล้วก็มีบักม่วงบักสับปะรดบักนัดจ้าพ่อใหญ่ได้แซนด์วิชกับกล้วยจ้า
Yum yum.
มื้อนี้ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่เข้ามาติดตามสาวอุบลได้ 2,000 sub มาฮอดมื้อนี้ได้คันบ่มีพี่น้องก็เป็นไปบ่ได้จ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตามเข้ามาคอมเมนต์เนาะจ้าเนาะขอบคุณสำหรับกำลังใจเบิดสุผู้สุคนที่มอบให้สาวอุบลเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณมากครับ
มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้าก่อนอื่นก่อนสิกินเนาะสาวอุบลอยากชี้แจงจักหน่อย2มื้อที่แล้วที่สาวอุบลลงคลิปรีวิวโทรศัพท์เนาะจ้ะเจตนาของสาวอุบลบ่ได้มีแนวอื่นเลยได้จ้ะพี่น้องเจตนาคือซื้อมาเพิ่มก็คืออยากเข้าไปเบิ่งหมู่ให้ได้ยาวที่สุดเนาะจ้ะเนาะคันเจ้าของยังมีกำลังอยู่คือหมายถึงพ่อใหญ่เลาสนับสนุนก็บ่ได้ซื้อแพงอิหยังพอได้คอมเมนต์กับพี่น้องพอได้เบิ่งพี่น้องเนาะจ้ะเนาะก็คือแบบว่าคันเห็นหมู่คอมเมนต์มาว่าหมู่เพิ่นมีเครื่องเดียวสาวอุบลรู้สึกแย่เนาะจ้ะแต่ว่าเจตนาก็คืออยากมีเพิ่มหลายๆจะได้เบิ่งหมู่ยาวๆเนาะจ้ะเนาะนี่คือเจตนาของสาวอุบลเนาะจ้ะเนาะก็อยากมาอธิบายจักหน่อยหมู่ก็บ่ได้ว่าหยังดอกจ้ะแต่ว่าสาวอุบลรู้สึกว่าโอ๊ยมันรู้สึกบ่ดีนะจ้ะก็เลยมาอธิบายจากเจตนาของเจ้าของจักหน่อยนะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อค่ะเด้อ
All right.
น้องฝนไอเอ็มมากินก๋วยเตี๋ยวไก่นำแม่เด้อลูกหล่ะน้องหอม น้องจิตแค่ไรฟาร์มน้องไก่บายอินเดียพี่อ้อย มาเด้อจ้ากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน FC เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อจ้าทั้งฝั่งลาวนำมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำผีวิไลเด้อจ้า
Quite spicy. How's that?
แซ่บ
That's that?
Yeah, could I just say, I just want to thank you all for subscribing. 2,000 subscribers, it's a long way. Long way.
Yeah, it's
Seems like a long way since we started. But thank you to everyone that subbed to us at the start and stuck with us. And everyone that's come that's new here, thank you very much
Yeah, thank you so much. Yeah,
and welcome.
thank you for all you guys. Thank you, Charlene, for all your big support always. Come have a noodle with me today.
And
<laughs>
yeah, hopefully not too far away, we'll be able to get back to Thailand and do some more videos over there.
Yeah.
So that's what we're hoping for. And yeah, thanks very much.
Come
Right, let's dig in.
eating. <laughs> สาวอุบลเฮ็ดคลิปใหม่ๆพี่น้องจะบอกให้ฟัง เห็นหมู่เพิ่นมารีวิวขอบคุณได้1,000 sub ผู้ข้าเอ้ยยามใดน้อพี่น้องเอ้ยสิได้1,000 sub นำหมู่เพิ่นมาฮอดมื้อนี้ก็ได้2,000นี่ถือว่าโอ้ยคือดีใจหลายแท้พี่น้องยังให้การสนับสนุนเนาะจ้ะ
Funny, you know, talk about going back to Thailand. The last time we went feels like so long ago now.
อืม
So much has happened in not even 3 months.
อืม
Far out. Feels like a year ago we were there.
เมื่อวันพฤหัสที่ 6นี่เด้อจ้าสาวอุบลก็จะได้เซาเฮ็ดงานแล้วเขาสิว่าเฮ้อเขาก็ได้งานอีกคือได้เซาไวแท้ได้เซาจ้ะเหตุผลหลายอย่างเทิงพ่อสาวอุบลเกิดอุบัติเหตุที่พายุหอบตอนนั้นพ่อใหญ่เราก็เป็นห่วงหลายเนาะจ้ะเนาะนิวซีแลนด์ขนาดพายุก็เป็นตาย้านจ้ะต้มไก่ตั้งแต่ 7 โมงเช้าพู้น
The chicken looks very tender.
ตอนนี้จนว่าบ่ายโมงแล้วจ้ะจั่งได้กิน คือคักแท้ อยากมีแบบ บักถั่วเนาะพี่น้องกับใบโหระพาว่าคือสิคัก เข้ากันอำลำ แต่ว่าบ่มีเฮาก็กิน ผักที่เฮามีนี่เนาะจ้ะเนาะ กับ น้อง ไก่เปื่อยอีหลีพี่น้อง <coughs> โทษจ้ะเลยสิเหี่ยออก โทษด้วยจ้ะ เทิงอยากกินเทิงอยากเว้า เลยสิสมัคร ครับ สาวอุบลกับพ่อใหญ่ก็ออกกำลังกายจ้ะมื้อละชั่วโมงช่วงออกกำลังกายชั่วโมงนี่ก็เบิ่งหมู่ก็ได้หลายท่านอยู่ได้จ้า <laughs> เบิ่งหมู่ไปนำ ออกกำลังกายไปพร้อมบ่ให้เสียเวลาเลยจ้ะโอ้ยคัก พ่อใหญ่เราก็ซัพพอร์ตสาวอุบลดีดีพี่น้องจ๋าเราเห็นสาวอุบลนั่ง เบิ่งหมู่จ่องพ่อง หลายชั่วโมง จังว่าเราว่า คันมีโทรศัพท์หลายเครื่องเบิ่งหมู่ก็สิได้แล้วเร็วขึ้นซุมหมู่เข้ามาหาสาวอุบลเนาะจ้ะเนาะ ซุมบ่เข้ามาก่อนสาวอุบลเห็นก็เข้าไปได้จ้ะพี่น้องเข้าไปหาก่อน เพราะว่า คันเฮามาทางเดียวกันแล้วเนาะจ้ะเนาะอันใดสิเฮ็ดให้ ซอยกันได้เฮาก็ดึงยู้กันไป เพราะว่าทุกคนมาทางนี้แล้วก็ สิ่งที่ต้องการก็คือกันก็คือสุดท้ายแล้วก็เฮาก็ต้องการรายได้ล่ะจ้ะพี่น้องบ่ว่าไผแม่นบ่จ้ะ
Yeah, it's the other thing with YouTube that we've found so many channels and so many people that I think when we go back to Thailand, we really want to meet a lot of people just through watching you guys on the YouTube ourselves.
<coughs>
So hopefully we'll be able to meet up with some people if they'd like for us to come.
Yeah.
But yeah, I think that'd be really cool.
พ่อใหญ่ว่าคันลบไปเมืองไทยคันพี่น้องผู้ใดเฮ็ด YouTube นำกัน อยากพ้ออยากเจอกันเนาะจ้ะเนาะ พวกสาวอุบลก็อยากเจอหน้าเจอตา ตัวจริงเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ กะ <laughs> ฮอดยามมันก็สิขอเนาะจ้ะ ฟังเด้อพี่น้อง
It's windy.
ลมแห้ง คันลมลมคักอีหลีเด้อจ้ะ คือแซ่บแท้พี่น้อง
It's pretty good. I don't think it's as good as my sandwich though.
<laughs> ว่าเข้าทางเพิ่น คันกาย6 โมงไปแล้ว <coughs> หิวก็บ่กล้ากินเด้อพี่น้องย้านพ่อใหญ่อยากนำเพราะว่าเราต้องบ่ได้กินหยัง คันหลัง5 โมงแลงเขาบ่ให้เรากินหยังจ้ะ หมายถึงอาหารหนักๆเด้อจ้ะ แซ่บ เหี่ยปากเหี่ยคอ แหน่ล่ะพี่น้อง ไก่ <laughs> เปื่อยหลายจนยุ่ยออก โทษด้วยจ้ะ สับโครงไก่ใส่น้ำจ้ะ เอาเนื้อมันไว้ถ้าเฮ็ดผัด น่องมันกับดูกมันเอามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ไก่ตัวหนึ่งเฮาก็เฮ็ดกินได้สองอย่าง
Pineapple looks really good.
นะครับบ้าน
I think my banana looks quite good as well.
อืม
Tough decision.
It's only allowed to pick one. <laughs> มันบอกพี่น้อง กล้วยก็เป็นตาแซ่บ หมกนัดก็เป็นตาแซ่บพะเนาะ เลือกกินได้อย่างเดียวเท่านั้นจ้า
Right, too late. I've opened it now.
อืม ค่ะ อืม
I reckon I'll sneak a piece there. There you go.
อืม
You didn't see that.
Yeah, sure.
No one saw that. Mm. Yeah.
ลาพี่น้องไปก่อนจ้า ถึงแห้งโพด มันได้อิ่มง่าย <coughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับ Bye.